สวัสดีครับ พบกับช่องนครเมือง ชาแนล ครับ แล้วมื้อนี้มาสิหมกปลาซิว หมกหม้อนะครับ ได้ปลาซิวมา สิมี ปลาซิวผมตำพริกตะไคร้ ซอยหอมแดงใส่ ครับแล้วบัดนี้ก็สิปรุงนะครับ ปรุงก่อนจั่งเอา ใส่น้ำปลาร้าครับ ผงนัว คนครับ คน ตั้งไฟนะครับนะ เก็บ สักครู่นะครับเด้อ อ่าติดไฟกันแล้วครับ เดี๋ยวจะปิดฝาไว้ครับเพราะมัน ปลาซิวปลาซิวมันสุกง่ายครับปลาซิวเอาหมก วันนี้ผมสิหมกใส่ ผักชีลาว ผมได้ผักชีลาวมา กับ ต้นหอม เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันครับ มีข่าครับ ข่าอ่อน ซื้อตลาดมาครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันครับ พอเราเอาปลาซิวลงแล้วเราอย่าไปคนมันเลยครับเด้อติดไฟตั้งไฟก็ ปล่อยให้มัน เดือดมันฟดอยู่นี่ครับ พอปลาซิวมันเปลี่ยนสีจักหน่อยหนึ่ง เราจั่งเอาผักลงผักที่เรา สิใส่หมกนี่ครับ มีผักหยังที่เรามักเราก็ใส่เข้าไปครับ พอผักมันยุบ เราก็ปิดไฟเลยครับบ่ต้องคนนะครับห้ามคนเดี๋ยวมันสิมุนครับ อันนี้ผมก็ใส่ผักลงไปแล้วครับจะมี ผักชีลาวแล้วก็ ต้นหอมนะครับเดี๋ยวให้ผักยุบจักหน่อยแล้วผมก็สิใส่ ผักอีตู่โปะหน้าเป็นการเสร็จพิธีครับในการ หมกปลาซิว มาบัดนี้เราสิเบิ่งว่าผักมันยุบไปครับ ผ่านไป ห้านาทีแล้ว อ่า เริ่มยุบแล้วครับผมบัดนี้เรียบร้อย ผมก็สิใส่ ผักอีตู อ่าใส่ผักอีตูลงไป เคลียร์หน่อยนึง ปิดฝา เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะถ้าเบิ่ง ตักใส่ถ้วยไว้ครับผม หมกปลาซิว ป่นแห้ง ปลาทูใส่บะเขือ ต้มข่า เขือคืนใส่น้ำปลา ข้าวเหนียวครับมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง